Hi.
Hi.
<laughs> What's your name?
Emma, what's your name?
อะไรนะโอ้ค่ะวันนี้ก็เราอยู่กับเพื่อนๆชาวนิวซีแลนด์นะคะ จะพาเขามาที่วัด พาเขา
Close in. สองแถวก็ได้สามแถวก็ได้ Everyone, get cozy. Close in.
Yeah, like same. Come here.
Hi. ให้หน่อยให้หน่อย <laughs> Let's go, let's go. Again, again.
Okay.
Hey, hi. What's your name?
Hannah.
Hiana?
Mm-hmm. What is your name?
What? My name is Mod.
Sorry.
Mod?
Mod?
Yeah.
Nice to meet you.
Nice to meet you. In New Zealand have something like this?
Maybe one or two.
One?
Not many.
Why? Oh, not many, just little.
Yeah. Just little ones. Yeah.
Oh.
We have a lot of churches.
Hmm?
We have a lot of churches.
Oh, church?
Mm-hmm. Yeah. Yeah, so like Christian.
<laughs> What's your name?
I'm Josh.
George.
What's your name?
<laughs> Mod?
Mon?
Yeah, Mod.
Nice to meet you.
What? Nice to meet you. What's your name? Huh?
มอสครับ
Moss เอ้ยชื่อคล้ายๆกันเลย <laughs> Moss George Mod. <laughs> Yeah. Where you going next?
Where am I going next?
Mm-hmm.
I don't know.
I don't know. You don't know. Follow me.
He's my tour guide.
<laughs> Your guy?
I will go. I will
Go upstairs.
Yeah, we go to the top.
Bye bye.
Bye.
<laughs> Bye bye. สวัสดีค่ะ คือตอนเนี้ยเราอยู่ที่วัดอะไรวะเก้าชั้นอะเดี๋ยวใส่ชื่อลงให้ข้างล่างนะคะ คือว่าตอนนี้จำไม่ได้จริงๆ แล้วก็ตอนนี้นะคะเราอยู่กับเพื่อนชาวนิวซีแลนด์เนาะ จะไม่หันกล้องหันไปหันมาแน่เดี๋ยวเรามาดูวิวข้างหลังกัน คือตรงเนี้ยมันเป็นวัดที่ใหญ่มากสำหรับขอนแก่นเลย แล้วก็มีนักท่องเที่ยวที่จะมาบริเวณนี้ค่อนข้างพลุ่งพล่านเนาะ แต่ว่ามันก็ขึ้นอยู่กับว่าวันนี้เป็นวันหยุดหรือเปล่า และนี่เองก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่ COHC พาชาวต่างชาติมาทัวร์แล้วก็มาชมว่าวัฒนธรรมที่ไทยแลนด์เนี่ยมีอะไรบ้าง แล้วเราก็จะเจอกับเพื่อนๆชาวต่างชาติในรอบนี้จะเป็นชาวนิวซีแลนด์นะคะ เดี๋ยวเราไปกันดีกว่า เพื่อนเราแล้ว เพื่อนไปหมดแล้วอะดูสิ เราจะตามเขาทันไหม โอ้ว้าวไปอยู่อู้โอ้เจ็บบ๊ายบาย
ป่านนี้บ่อยากย่างแหม
ตอนนี้นะคะ ตอนนี้เราจะไปไหนต่อคะ
ตอนนี้เราจะขึ้นไปชั้นข้างบน
ตอนนี้เราอยู่ที่ชั้น
ฉันรักเธอ เหนื่อยนะคะ
Beatbox อะปุ๊บ
Beatbox
ไม่อ๋อไม่ใช่ beatbox step lock อะ
คืออะไรนะ เป็นยังไง
ที่ทำในค่ายอย่างเงี้ย
อ๋อ I don't know what's that. How to call, how do you call this?
This.
Dance.
Dance.
Step box เหรอ
I don't know if there's an actual name.
Yeah.
Can you dance?
Dance.
<laughs> Love dance.
นี่คือเปิดเพลงมาเต้นได้เลยนะชอบมาก
But Asian cannot.
ไม่
Music.
มัน
Kind of
ขายอ่ะ
Kind of music.
อ๋อคนอื่นเขาให้มันจะไอ้นั่นกว่า เอาใหญ่ๆ เออใช่โอ้ย
สวัสดีค่ะ อยู่ปีไหนคะ
อยู่ปี2ค่ะ
คณะอะไรเหรอคะ
คณะบริหารค่ะ
อืมฝาก ID ไลน์ไหมคะ
เปิดวาร์ปไหมคะ
เปิดวาร์ปค่ะเปิดวาร์ป
โอเคค่ะ
ช่องอะไรอะคะ
อะไรนะ
ช่องอะไรอะคะ
ยังไม่แจ้งชื่อเลยค่ะ
ยังไม่แจ้ง
เดี๋ยวบอกทีหลังนะ
ตอนแรกจริงจังนึกว่าแบบทำแบบ YouTube จริงๆ
คือคือทำจริง ๆ แต่ว่าคือวิดีโออ่ะ
ยังกอง
คือกองเป็นเทปเลยแต่คือขี้เกียจตัดตอนนี้ ก็เลยว่ารอตัดทีเดียวแล้วก็ทยอยลง
ได้ค่ะ เดี๋ยวติดตามนะคะ
อ่ะติดตามนะคะ เดี๋ยวฉากนี้จะตัดเสียงออก <laughs> เดี๋ยว
ใบลาน
ใบลานคืออะไรคะ ไม่รู้เขาดูใบลานหน่อย
ใบที่ไว้เขียนประวัตินู่นนี่นั่น
อันนี้เขาเรียกว่าภาษาขอมปะวะ
เข้ามาตัดเหรอ เฮ้ยแต่มันชำรุดนี่ มันน่า
จะจับแรงนะ
มันน่าจะมีอะไร
ตอนนี้มีนักโบราณคดีนะคะกำลังแกะรอยว่ามันเขียนว่าอะไร
เออ มันเขียนว่าอะไรก็ไม่รู้ค่ะ ดูตัวหนังสือยึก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 
อ่านว่าอมรมตุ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 มจบแล้วค่ะ Hi.
Hi.
What's your name?
Emma, what's your name?
อะไรนะโอ้
Emma.
ว่าเอมมา
Yeah, what's your name?
My name is Mod.
Mo?
Mod.
Mo?
Yeah.
It's nice to meet you.
Nice to meet you.
Oh,
You know to
filming?
Hmm?
Filming?
Film me? Oh, I make a video.
Video. Yeah.
Okay.
What are you making a video of?
On for I want to be a YouTuber and <laughs> so I started to make a video first, but I
Oh, like a vlog?
Yeah. Blog.
Yeah.
Yeah. What do you do in the New Zealand right now?
I'm in New Zealand. I work. I do community work.
Community
Community work.
Community work.
Yeah.
What's about this?
So the job that I had before I left, we would like go and ask people what they want to happen in their city.
I put too much spice in mine.
อันนี้อะไรนะ ภาษาอังกฤษเขาว่าอะไรนะ ส้มตำกุ้ง <laughs> ส้มตำกุ้ง อะไรนะคะ
Spicy seafood salad อะไรว่าไป เป็นสลัด
ซีฟู้ดสลัด มันทำมาจากกิฟอะไรนะ
Shrimp.
Shrimp อันนี้อะไรอ่ะ
Noodle. Dry noodle.
หันไปหาเธอ